เฮ้ยกินอะไรอ่ะ
บะหมี่รสต้มยำกุ้งกินเปล่า
กินแบบนี้อีกเหรอวะ เลิกได้แล้วผงชูรสเท่านั้นน่ะลองนี่ดิ บะหมี่ซื่อสัตย์รสต้มยำกุ้งน้ำข้นอร่อยแบบไม่มีผงชูรส
ไม่มีผงชูรสแล้วมันจะอร่อยอ่ะ
ขอดูละกัน
ไม่ต้องแย่งกันบะหมี่ซื่อสัตย์ยังมีอีกเยอะ อร่อย ไม่มีผงชูรสแถมมีแคลเซียมจากธรรมชาติด้วยนะ อยากกินไปร้อยแปดช็อปด่วน